ลงมือทำดีกว่านั่งคิด สิบห้า ข้อคิดพลิกชีวิตให้ดีขึ้น บางครั้งชีวิตก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง เราอาจจะรู้สึกติดอยู่ที่เดิมไม่รู้จะเดินต่อไปทางไหน แต่เชื่อไหมว่า แค่ปรับมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียว ทุกอย่างอาจเปลี่ยนแปลงได้ ลองมาดู สิบห้า ข้อคิดที่อาจช่วยให้ชีวิตดีขึ้น หนึ่ง ทุกอย่างเริ่มที่ความคิดของเรา เพราะความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกการกระทำและทุกผลลัพธ์ในชีวิต เมื่อเราคิดบวก เราก็มีแนวโน้มจะลงมือทำในทางที่สร้างสรรค์และเกิดประโยชน์ ในทางกลับกัน หากเราคิดลบ ชีวิตก็จะติดอยู่กับความกลัว ความลังเล และการไม่กล้าก้าวไปข้างหน้า ความคิดของเรายังส่งผลต่อความรู้สึก แรงจูงใจ และการมองเห็นโอกาสรอบตัว หากเราเชื่อว่าเราทำได้ เราก็จะเริ่มมองหาวิธีและลงมือทำจริง ความคิดจึงเป็นรากฐานของพฤติกรรมและเส้นทางชีวิตทั้งหมด การฝึกคิดให้เป็นในทางที่ดี และสร้างพลังบวกให้ตัวเอง จึงเป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิต เพราะเมื่อเราคิดได้ถูกต้อง ทุกอย่างที่ตามมาก็มีโอกาสถูกต้องตามไปด้วย ความสำเร็จ ความสุข หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ล้วนเริ่มต้นจากวิธีคิดของเราเสมอ สอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและนั่นก็โอเค เพราะมนุษย์ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาด มีข้อบกพร่อง และมีช่วงเวลาที่ไม่เก่งหรือไม่พร้อม ความไม่สมบูรณ์แบบคือความเป็นจริงของชีวิต และมันไม่ได้ทำให้คุณมีค่าน้อยลง การยอมรับว่าเราไม่ต้องเก่งทุกอย่าง ไม่ต้องทำได้หมดทุกเรื่อง เป็นการเปิดพื้นที่ให้ตัวเองเติบโต พัฒนา และเรียนรู้โดยไม่กดดันหรือโทษตัวเองเกินไป เมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้ เราก็จะเข้าใจและให้อภัยผู้อื่นได้มากขึ้นเช่นกัน ความไม่สมบูรณ์แบบทำให้เราเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ มีความพยายาม และมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันเพื่อเป็นคนที่ดีที่สุด แต่คือการเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะเป็นได้ ดังนั้นจงรักตัวเองทั้งในวันที่ดี และวันที่ผิดพลาด เพราะนั่นคือธรรมชาติของการมีชีวิตอยู่ สาม ปัญหาคือบททดสอบไม่ใช่กำแพง เพราะทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้มาเพื่อหยุดเรา แต่มาเพื่อสอนเราและทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น หลายครั้งสิ่งที่เรามองว่าเป็นอุปสรรค แท้จริงแล้วคือโอกาสในการเรียนรู้ ฝึกฝน และเติบโตทางจิตใจ เมื่อเรามองปัญหาเป็นบทเรียน เราจะเริ่มถามตัวเองว่าเราจะเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ได้บ้าง แทนที่จะมัวแต่โทษโชคชะตาหรือยอมแพ้ ปัญหาคือสิ่งที่ผลักดันให้เราค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ภายใน เป็นสิ่งที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลง ปรับตัว และกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง ชีวิตไม่มีใครไม่เจอปัญหา แต่สิ่งที่ต่างคือวิธีที่เรารับมือกับมัน ถ้าเรามองว่าปัญหาคือบททดสอบ เราจะมีพลังและความกล้าพอที่จะก้าวข้ามมันไปได้เสมอ สี่ เรียนรู้จากความล้มเหลว แต่อย่าเอามาตัดสินตัวเอง เคยล้มเหลวก็ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญคือเราเรียนรู้อะไรจากมัน เพราะความล้มเหลวเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่ง ไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นบทเรียนที่มีค่า ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าควรทำอะไร หรือไม่ควรทำอะไรต่อไป แต่หลายคนกลับใช้ความล้มเหลวเป็นข้ออ้างในการดูถูกตัวเอง รู้สึกว่าไม่เก่งพอ หรือไม่คู่ควรกับความสำเร็จ ซึ่งนั่นเป็นความคิดที่บั่นทอนศักยภาพในระยะยาว ความล้มเหลวไม่ได้บอกว่าเราคือใคร มันแค่สะท้อนให้เห็นว่าเรายังมีบางอย่างที่ต้องพัฒนา และนั่นคือธรรมชาติของทุกการเติบโต ยิ่งเรากล้ายอมรับความผิดพลาด เรายิ่งมีโอกาสกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม จงแยกแยะให้ได้ระหว่างผลลัพธ์ที่พลาดกับคุณค่าของตัวเอง แล้วใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่เครื่องตัดสินว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนในชีวิต ห้า เปรียบเทียบได้แต่อย่าให้มันทำร้ายตัวเอง เพราะการเปรียบเทียบบางครั้งสามารถกระตุ้นให้เราอยากพัฒนา และตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นได้ แต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วรู้สึกด้อยค่า หมดกำลังใจ หรือมองตัวเองแย่ลง นั่นคือการใช้การเปรียบเทียบในทางที่ผิด ทุกคนมีเส้นทางและจังหวะชีวิตของตัวเอง สิ่งที่เราเห็นจากคนอื่นอาจเป็นแค่ส่วนเล็กๆของเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเจอ การเปรียบเทียบควรใช้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เป็นเครื่องตัดสินว่าเราดีพอหรือยัง สิ่งสำคัญคือการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และรู้ว่าเรากำลังก้าวหน้าในแบบของเราเอง อย่าให้ความสำเร็จของคนอื่น กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้เราหยุดรักตัวเอง แต่ให้เป็นแรงผลักดันให้เราเดินต่ออย่างมั่นใจในทางของเราเอง หก ลงมือทำดีกว่านั่งคิดแล้วไม่เริ่มสักที เพราะหลายคนมัวแต่วางแผน คิดซ้ำ คิดวน จนสุดท้ายไม่ได้เริ่มอะไรเลย การคิดอย่างรอบคอบเป็นเรื่องดี แต่ถ้ามันกลายเป็นข้ออ้างในการไม่ลงมือทำ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความสำเร็จไม่ได้มาจากความคิดที่ดีที่สุด แต่มาจากการลงมือทำและปรับแก้ให้ดีขึ้นระหว่างทาง การเริ่มต้นแม้ยังไม่พร้อมสมบูรณ์ ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย เพราะทุกการลงมือคือการเรียนรู้จริงที่ไม่อาจหาได้จากการคิดอย่างเดียว ความกล้าเริ่มสำคัญกว่าความพร้อม เพราะบางทีความพร้อมก็ไม่มีอยู่จริง ถ้าอยากเห็นความเปลี่ยนแปลง อยากพัฒนาตัวเอง หรือทำให้ฝันเป็นจริง ต้องลุกขึ้นมาทำ แม้ยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แต่แค่เริ่ม นั่นก็ชนะคนที่ไม่เริ่มไปแล้วหนึ่งก้าวเสมอ เจ็ด การพักผ่อนก็สำคัญพอๆกับการทำงานหนัก เพราะร่างกายและจิตใจของคนเรามีขีดจำกัด หากฝืนทำงานตลอดเวลาโดยไม่หยุดพัก สุดท้ายอาจหมดไฟ เครียดสะสม หรือส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ การพักผ่อนไม่ใช่เรื่องเสียเวลา แต่คือการเติมพลังให้ตัวเองกลับมาเต็มร้อยอีกครั้ง เพื่อที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การนอนให้พอ ออกไปเดินเล่น หรือใช้เวลากับสิ่งที่ผ่อนคลาย คือการดูแลตัวเองในแบบที่สมดุล การทำงานหนักโดยไม่พักอาจทำให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น แต่ถ้าร่างกายพังใจก็หมดแรงไปก่อน ก็อาจไม่มีโอกาสได้ชื่นชมผลสำเร็จนั้นเลย การพักคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต และเป็นสิ่งจำเป็นไม่ต่างจากความขยัน จงให้ความสำคัญกับสุขภาพกายใจพอๆกับเป้าหมายที่ต้องการ เพราะชีวิตที่ยั่งยืนต้องมีทั้งความพยายาม และการดูแลตัวเองควบคู่กันไป แปด เลือกอยู่กับคนที่เติมพลังให้เรา เพราะคนรอบตัวมีอิทธิพลต่อความคิด อารมณ์ และพลังชีวิตของเรามากกว่าที่คิด การอยู่ใกล้คนที่มองโลกในแง่ดี ให้กำลังใจ และสนับสนุนเรา จะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจ กล้าก้าวต่อ และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเวลาท้อแท้ ในทางกลับกัน ถ้าอยู่กับคนที่ดูดพลัง ลบความฝัน หรือชอบเปรียบเทียบ เราอาจค่อยๆสูญเสียความมั่นใจและหมดแรงโดยไม่รู้ตัว ความสัมพันธ์ที่ดีควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่เราได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง เพราะแค่มีใครสักคนที่เข้าใจและอยู่เคียงข้าง มันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เรามีแรงไปต่อ ชีวิตสั้นเกินกว่าจะใช้เวลากับคนที่บั่นทอนใจ จงเลือกคนที่เติมพลังให้เรา และเป็นคนแบบนั้นให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกัน เก้า คำพูดของเรามีพลังมากกว่าที่คิด เพราะคำพูดสามารถเปลี่ยนแปลงความคิด ความรู้สึก และแม้กระทั่งเส้นทางชีวิตของคนคนหนึ่งได้ในพริบตา คำพูดดีๆเพียงประโยคเดียวอาจเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครลุกขึ้นมาสู้ต่อในวันที่หมดหวัง ในขณะเดียวกัน คำพูดแย่ๆก็สามารถทำลายความมั่นใจ หรือฝังบาดแผลในใจใครได้ตลอดชีวิต เราอาจไม่ได้ตั้งใจ แต่คำพูดที่หลุดออกไปแล้วไม่สามารถดึงกลับคืนมาได้ จึงควรคิดก่อนพูดเสมอ ไม่ใช่แค่เพื่อความสุภาพ แต่เพื่อรับผิดชอบต่อผลกระทบที่มันอาจสร้างขึ้นกับผู้อื่น ยิ่งพูดกับตัวเอง คำพูดยิ่งมีอิทธิพลต่อการมองตัวเอง และการใช้ชีวิตในแต่ละวัน จงใช้คำพูดเป็นเครื่องมือในการยกใจ ไม่ใช่ทำร้ายใคร ไม่ว่าจะกับคนอื่นหรือกับตัวเอง เพราะทุกคำพูดคือพลัง และเราเลือกได้ว่าจะใช้มันในทางที่ดีหรือไม่ดีเสมอ สิบ อย่ายึดติดกับอดีตจนลืมใช้ชีวิตปัจจุบัน อย่ายึดติดกับอดีตจนลืมใช้ชีวิตปัจจุบัน เพราะไม่มีใครย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วได้ ไม่ว่าอดีตจะเต็มไปด้วยความเสียใจ ผิดพลาด หรือแม้แต่ความทรงจำที่สวยงาม มันก็ไม่ควรกลายเป็นพันธนาการที่ฉุดรั้งเราไว้จากการมีความสุขในวันนี้ การหมกมุ่นกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ และมีคุณค่าที่สุด หากเรามัวแต่หันหลังมองอดีต ก็จะมองไม่เห็นหนทางที่จะไปข้างหน้า การเรียนรู้จากอดีตเป็นเรื่องดี แต่ต้องไม่ปล่อยให้อดีตกลายเป็นโซ่ล่ามใจ การให้อภัยตัวเอง และเลือกใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ คือกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า อย่าปล่อยให้สิ่งที่พลาดไปแล้วมาบดบังสิ่งดีๆ ที่กำลังรออยู่ตรงหน้า เพราะชีวิตไม่ได้รอให้เราหันกลับมาเสมอไป สิบเอ็ด สุขภาพใจสำคัญพอๆกับสุขภาพกาย สุขภาพใจสำคัญพอๆกับสุขภาพกาย เพราะแม้ร่างกายจะแข็งแรงแค่ไหน ถ้าจิตใจอ่อนล้า เต็มไปด้วยความเครียด ความกังวล หรือความรู้สึกไร้ค่า ชีวิตก็ไม่มีความสุขอย่างแท้จริง สุขภาพใจที่ดีช่วยให้เราคิดบวก มองโลกในแง่ที่สร้างสรรค์ และมีพลังในการเผชิญกับปัญหาต่างๆ ได้ดีกว่า ในขณะเดียวกัน สุขภาพใจที่แย่อาจส่งผลต่อร่างกาย เช่นทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ หรือเกิดอาการเจ็บป่วย โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน การดูแลใจจึงไม่ใช่เรื่องรอง แต่เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญควบคู่ไปกับการดูแลร่างกาย การพูดกับตัวเองดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทำสิ่งที่รัก หรือพูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ ล้วนเป็นการฟื้นฟูใจที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง จงอย่ามองข้ามความรู้สึกของตัวเอง เพราะใจที่แข็งแรงจะเป็นรากฐานของชีวิตที่มั่นคง และมีความสุขอย่างยั่งยืน สิบสอง อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมแล้วค่อยเริ่ม เพราะความพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าจะเป็นเวลา ทุน ความรู้ หรือความมั่นใจ สิ่งเหล่านี้มักจะค่อยๆเติบโตขึ้นระหว่างทางที่เราลงมือทำ การรอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนอาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ความกล้าเริ่มคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ต่อให้ยังไม่รู้หมดทุกอย่าง แต่เมื่อเริ่มแล้ว เราจะได้เรียนรู้ พัฒนา และปรับปรุงไปเรื่อยๆ ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จ เพราะเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เพราะกล้าเริ่มในวันที่ยังไม่พร้อม แล้วค่อยๆทำให้ดีขึ้นต่างหาก ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากการรอให้สถานการณ์เหมาะสม แต่มันเปลี่ยนเพราะการตัดสินใจลงมือทำ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือข้ออ้างมาหยุดเราไว้ เพราะบางครั้งแค่เริ่ม ก็เพียงพอแล้วที่จะเปิดทางไปสู่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ สิบสาม เงินไม่ใช่ทุกอย่างแต่ก็สำคัญ เพราะแม้เงินจะไม่สามารถซื้อความรัก ความสุข หรือสุขภาพที่ดีได้โดยตรง แต่มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีโอกาสดูแลตัวเองและคนที่เรารักได้ดีขึ้น เงินช่วยลดความกังวลเรื่องปัจจัยพื้นฐานในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ที่อยู่อาศัย การรักษาพยาบาล หรือการศึกษา และยังเปิดโอกาสให้เราได้พัฒนาตัวเอง ทำตามความฝัน หรือแม้แต่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ง่ายขึ้น แม้เงินจะไม่ใช่จุดหมายสูงสุดของชีวิต แต่มันก็เป็นพลังสนับสนุนที่สำคัญที่เราควรให้ความใส่ใจ การมองเงินอย่างมีสติ ไม่ยึดติดแต่ไม่ละเลย จะทำให้เราใช้มันอย่างฉลาด และสร้างสมดุลที่ดีระหว่างการหาเงินกับการใช้ชีวิต เพราะในโลกแห่งความเป็นจริง ความรักเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ ถ้าไม่มีเงินพอจะรักษาความรักนั้นไว้ด้วยความมั่นคง และคุณภาพชีวิตที่ดี สิบสี่ การให้มักทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่คิด เพราะการได้เห็นรอยยิ้ม หรือความสบายใจของใครบางคนจากสิ่งเล็กๆ ที่เรามอบให้ เป็นความรู้สึกอบอุ่นที่ยากจะอธิบาย การให้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ หรือมีมูลค่าเสมอไป แค่การให้เวลากับคนที่ต้องการความเข้าใจ การให้คำพูดดีๆ หรือแม้แต่การรับฟังด้วยใจ ก็สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกได้มหาศาล การให้คือการเปิดใจและแบ่งปัน ซึ่งมักทำให้เรารู้สึกมีคุณค่า และเชื่อมโยงกับผู้อื่นมากขึ้น ยิ่งเราให้ด้วยความเต็มใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน เราจะยิ่งรู้สึกอิ่มใจลึกๆในแบบที่การรับเพียงอย่างเดียวไม่อาจให้ได้ ความสุขจากการให้นั้นยั่งยืนและบริสุทธิ์ และหลายครั้งมันย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบที่คาดไม่ถึง การให้จึงไม่ใช่การเสีย แต่เป็นการเติมเต็มหัวใจของตัวเองไปพร้อมกัน สิบห้า ชีวิตเป็นของเราใช้มันในแบบที่ต้องการ เพราะไม่มีใครต้องอยู่กับผลลัพธ์ของการตัดสินใจนั้นมากไปกว่าตัวเราเอง การใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น อาจทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันอาจทำให้เราหลงทางจากตัวตนที่แท้จริง ทุกคนมีเส้นทางและจังหวะเวลาของตัวเอง การกล้าเลือกทางเดินที่ตรงกับใจ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ คือการเคารพตัวเองและคุณค่าชีวิตที่มีอยู่ เราอาจไม่สามารถหลีกเลี่ยงคำวิจารณ์ หรือความไม่เข้าใจจากคนรอบข้างได้เสมอ แต่สุดท้ายแล้วเราคือคนที่ต้องรับผิดชอบต่อความสุข และคุณภาพชีวิตของตัวเอง ชีวิตไม่ใช่การแสดงเพื่อให้ใครพอใจ แต่คือการเดินทางที่เราควรได้เป็นคนขับ และเลือกปลายทางด้วยตัวเอง จงกล้าทำในสิ่งที่รัก แม้มันจะต่างจากคนอื่น เพราะชีวิตที่เราเลือกเองย่อมมีความหมายมากกว่าชีวิตที่ใครเลือกให้เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องทำตามทุกข้อในทันที แค่ลองหยิบข้อที่รู้สึกว่าใช่ แล้วค่อยๆ ปรับไปทีละนิดก็พอ ชีวิตดีขึ้นได้เสมอถ้าเราเปิดใจและพร้อมเปลี่ยนแปลง สุดท้าย หากคุณฟังจบแล้วชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันได้ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องพลังในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ